หลวงปู่สวงหลวงปู่เจียมหลวงปู่ธรรมรังสี
ครับ
จะมาประดิษฐานที่วัดแห่งนี้ก็อยากจะขอนะครับขอ เลขใน งวดต่อไปนะครับคืองวดวันที่1มีนาคมนะครับ
ครับ
อันนี้
ชมนะครับทุกท่านวันนี้เดินทางมาที่วัดดองรุนวัดหลวงปู่เจียม วันนี้จะมาขอโชคขอลาภ อาทิ ญาติของหลวงปู่นะครับวันนี้ก็ สวัสดีครับผอ
ครับผม
จะทำอะไรครับวันนี้จุดธูป
โอ้นี่ผมจะกำลังจะจุดธูปเพื่อที่จะขอบารมีให้แก่ FC ทุกท่านนะครับว่า ในงวดที่จะถึงนี้นะครับ
ครับ
ว่าจะได้เลขอะไรโดย พระภูมิแห่งนี้นะครับเป็นที่ประดิษฐานของกระดูก บรรพบุรุษของ ลูกหลานของหลวงปู่เจียมนะครับ
ครับ
ซึ่งเราก็จะขอนะครับขมาดองซอม อ้อยทูนี่ก็บานซอม เรียบ
เรียบ
ซอนเรียบซอนที่โชคลาภ
โชคลาภ
น้องออยโกนเจ้าFC กรุ๊ปเนี่ยออยเตา รางวัลที่หนึ่งออยเตา เลขเบอร์เนาะไหมนะ
บาทเลขโฉนด
พวกเราจอให้ก็ซอมออยเนี่ยนะ
บาท บุญเจงเราก็ FC จะได้มาทำบุญด้วยกันนะครับ
ครับ
สาธุอ่ะ นี่มีแต่คุณครูในคุณครูเพียบด้วยครับประเทศกัมพูชานะครับครูเหมือนกันนะครับนี่ นะครับคุณครูนะครับ ลูกครูสวัสดีครับลูกครู
ตาลูกรู
เป็นแต่ลูกครู ลูกครูตรงปีเนี้ยนะ อันนี้ก็ พอสมเจตนะครับ มันเป็นพอหลายโรงเรียนนะครับตอนนี้ท่านเกษียณแล้วนะครับอ่ะ เดินทางมาไหว้หลวงปู่เจียมหลวงปู่วัดบ้านเกิดของท่านนะครับ โอ้ ยี่นั่นกี่เมียนเลยโฉนดเจเมียนตัวเนาะ
មាន
เมียนไหน
ថ្ងៃទី1គេចាក់ដូចគ្នាលេខថៃហ្នឹង
โอ้เลขไทยจ่ายที่นี่
ហ្នឹងហើយនៅនេះ មានចាក់សូយ៉ាគេអ្នកចាក់សូយ៉ា គេធ្លាប់លេងខ្ញុំអត់ទេ ហ្នឹងហើយសូយ៉ាគេធ្លាប់ចាក់ធ្លាប់លេង
โอ้ โอ้ เมียนเหรอ เราให้จบสิ
อันนี้นี่บานไหน
បានហើយ ចេះហើយ
แชร์ให้เป็นวัดแชร์ยวดเลขหมดกันนี่บัตรไอ
อันนี้เนี่ยมันนะ
ใจหมดกระดาบัตรอ่ะ โอ้
อันนี้นี่เจ็บไปหน่อยไหม
เจี๊ยบบอกไปเนาะ
ฮะ
ใจติดบัตรบอกเลยมันเจี๊ยบอ่ะ
กระเดา
ไม่ได้เอาเทียนมานะอ่ะ ร้อนมือติดแล้วมั้งเนาะ เอาเต็มๆนะครับเพราะว่าวันพรุ่งนี้
โอ้กระ
เราพอเจี๊ยบไว้บัตรเจี๊ยบไว้อ่ะอ๋อ อ่ะ
สาธุสาธุออยนะก็ออยเบียออยเตราเลยนะกรุบเนี่ยนะบานมือ
ให้ดังทั่วประเทศเลยครับ ครั้งแรกนะ
ครั้งแรกนะครับที่เรามาขอที่ประเทศกัมพูชานะครับซึ่งเป็นบ้านเกิดของหลวงปู่เจียมนะครับครั้งแรกแล้ววัดแห่งนี้นะหลวงปู่เจียมอุปถัมภ์ตลอดเลยนะครับตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับถือว่าเป็นบ้านเกิดของท่านนะครับเป็นครั้งแรกที่เราจะมาขอคอยดูนะครับแม่นจริงๆนะครับ
ไม่เคย ครับ ครับ อันนี้คุณครูเพียบอันนี้คืออะไรนะเดี๋ยวให้พอเปลให้ฟังอันนี้คือ
อัน
เป็น
นี้โอ้ย
เจดีหรือเป็นอะไรครับนี่เป็น
គេហៅ ស្អីប្រាង្គ
ปราง
ណែប្រាង្គខ្មែរហៅថាប្រាង្គប្រាង្គសម្រាប់ដាក់ធាតុផង
ดาเทียด
និងឲ្យលោកនិមន្តគង់ផងអញ្ចឹងណាលោកសឹងនៅនឹងបានឯនឹងបានដូចបន្ទប់ លោក
โอ้ไม่โอ้
เป็นที่สำหรับปรางนะครับพระปราง
โอเปล
เป็นที่ให้ลูกให้พระได้ พักหลับนอนเพื่อที่จะ ภาวนา แล้วก็เป็นที่
เก็บกระดูกอาทิด้วย
เก็บกระดูกอัฐิของบรรพบุรุษซึ่ง เป็นลูกหลานของหลวงปู่เจียมนะครับที่กระดูกอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ อ๋อ
กระดูกที่ประดิษฐานตรงนี้ไม่ใช่ว่าใครก็ได้นะครับเป็น ตระกูลของลูกหลานของหลวงปู่เจียมนะครับ
អី លោកអូន តសូ
ครับกระดูกจะมาไว้นี่
จากกระดูกนี่พอมาแล้วก็เอามาไว้กระดูกที่นี่
លោក សង មកសង
แล้วนอกจากนั้นก็เป็นที่สำหรับพระสงฆ์มา
ពីយប់បីយប់
เจริญภาวนาแล้วก็มาพักได้ด้วยครับ
พักได้ด้วย แสดงว่าทั้งอยู่กับนั่งสมาธิอย่างดีแล้วเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเป็นมีทั้งกระดูกที่อาศัยบุญอยู่ด้วยเนาะ
ครับครับ
ดูดีๆเหมือนกุฏินะครับนี่พอ
ดูดีๆก็เหมือนกุฏินะครับปรางอยู่ข้างในก็มี
กุฏิ
เมียนเกรมุยไหมนะ
មានគ្រែមួយមានបន្ទប់ទឹកមួយក្នុង ហ្នឹង
ประตูตึกหน่อย
ហ្នឹងហើយហើយមានកន្លែងដាក់ធាតុ
กระยาเทียด
ก็มีเป็นที่พักอาศัยอยู่ในนั้นเลยก็เป็นที่พักหลับนอนก็มีห้องน้ำอยู่ข้างในเลย
ห้องน้ำพร้อม
พร้อมแล้วก็เป็นที่เก็บ
กระดูก
อัฐิ
อ๋อ
เก็บกระดูกด้วย
สวดมนต์เพลงห่างๆนิดนึงนะครับอ่ะ นี่เลยครับโอ้ด้านบนจะเป็นนี่ตะพอ ด้านบนก็จะเป็นเจดีย์แล้วนะ
ครับ ใช่ใช่ด้านบนเป็นเจดีย์
อ๋อเนี่ย อ๋อ ต้องดูด้านต้องมันเหมือนปราสาทเหมือนกับอะไรปราสาทเนาะ
ครับเหมือนกับปราสาทนะครับ
เหมือนกับปราสาทเหมือนกับเจดีย์เลยอะ
ใช่ใช่
เจดีย์ สูงสวย เป็นทั้งกุฏิเป็นทั้งเจดีย์นะครับ วันนี้นะครับเรามาขอเลขพอมาขอเลขให้ไม่น่าพลาดนะเพราะว่าเรา
ไม่น่าพลาดครับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ให้ระบือลือลั่นเลยนะครับที่แห่งนี้จะเป็นสายมูต่อไปนะครับ
ครับเอาประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงวันที่เท่าไหร่นะครับพวกนี้
ครับวันที่ 6เดือน เมษายนนะครับ
ครับผม
ที่เราจะแห่รูปหลวงปู่นะครับจากประเทศไทย มา กิจกรรมก็คือจะออกจากนู้นนะครับ6 โมงเช้า เราก็จะแห่ รูปหลวงปู่มามีหลวงปู่สวงหลวงปู่เจียมหลวงปู่ธรรมรังสีซึ่งสามพระองค์นี้เป็นชาวกัมพูชานะครับ หลวงปู่สวงก็อยู่ที่ภูตะแบงนะครับ
ครับ
แต่หลวงปู่เจียมกับหลวงปู่ธรรมรังสีนี่อยู่ที่ พระตะบองนะครับแล้วก็บันเตียมบันใจ ทั้งสองพระองค์รวมแล้วก็เป็นสามพระองค์นี้มาผนวกผนึกกำลังได้สร้างบารมีอยู่ที่วัดบ้านดองรุน ซึ่งเป็นวัดบ้านเกิดของหลวงปู่เจียมนะครับ
ครับ
อันนี้วันที่6นะฮะเดือนเมษายนเราต้องการ45คนนะครับ
ที่จะมาร่วมบุญ
มาที่นี่เราก็มาแห่แล้วก็มาทำบุญที่วัด ดองรุนและวันที่7เราก็จะไปเที่ยว ดูนครวัดนครธมแล้วก็ปราสาทตาพรหมปราสาท บายนนะครับที่เสียมเรียบครับ
ครับ เราต้องการแค่45คนที่จะ
45 คนนะครับเท่านั้นนะครับ
รถบัสคันหนึ่งทำนั้นเลย
รถบัส1คัน
หนึ่งคัน
ครับมาทำบุญที่นี่ทุกคนก็จะต้องใช้พาสปอร์ตนะครับ
ครับ
แล้วก็รวมปัจจัยก็ในกิจกรรมนี้เราจะได้มาทำบุญรองเท้านะครับ รองเท้ามอบให้แก่เด็กนักเรียนและก็มาทำบุญอยู่ที่วัดบ้านดองรุนด้วยครับ
เราจะมาทำโรงทานรองเท้านะครับ
ใช่ โรงทานรองเท้า
ครั้งแรกในที่จะมี
ครั้งแรกนี่ครับเราไม่เคยมีอะไรเลยไม่เคยมีกิจกรรมอย่างนี้เลยนะครับ
ครับ แล้วครั้งแรกที่มาขอเลขเราไปดูผมมาหรือยัง
แล้วตอนนี้
เพื่อได้
เราไปดูสิครับว่าเกือบมาหรือยังครับ
เกือบมายังนะครับ FC ดูก่อนนะครับเพราะว่า
โอ้โห มาแล้วนะครับอันนี้ เลขอะไรครับ
มาแล้ว FC มาแล้ว ไม่ใช่ จะสามเรื่องอะไรพอนะ เดี๋ยวดูก่อน
លេខ5
ปรำบ่ห้าบ่
ខាងហ្នឹងអា
มันยังไม่หมดเนาะเพิ่งออกมา
ครับยังไม่หมดนะครับออกมาแล้วครับ มันมองได้อยู่2ตัวเนาะ
ก็มี3กับ8เนาะพอมันแล้ว
ไม่ก็คือมี 3กับ5นะครับ
5 3กับ5ดูก่อนนะ
ดูก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะออกชัดเจนเลยครับ
ให้ครบหมดทุกตัวก่อน มาดูเลขอีกครั้งหนึ่ง FC มาแล้ว5นะครับหัวขาดนิดหนึ่งเนาะ
ครับ5หัวขาดนิดหนึ่งนะครับ
น่าจะเป็น5มาวงกลมๆน่าจะเป็น
เรามามีเลข0เลข 6 เลข 9แต่ว่าคอยดูแต่นี้เลขที่ออกแล้วนะครับคือข้างบนนี่5
8 ก็ได้ 9ก็ได้หมดเนาะหัว 5มาแรงครับอ๋อ เลข0ตัวนี้พอ
ครับ
0
50นะครับ
50
50โอ้ เลขดัง50เด้อ FC 50
เดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งลุ้นตัวหนึ่งอีกแป๊บหนึ่งกับตัวหนึ่งครับ ยังมาหมดโอ้โห
อันนี้0ชัดเจนเลยครับ 50
ศูนย์ใหญ่ 50ใหญ่มาก
ลูกนี้ พอลูกเป็นบาท ลูกชันกัน นี่โตเลย
អាចឆា
เลขที่3กำลังจะมา FC เด้อนะครับ อยู่ที่ประเทศกัมพูชานะครับนะ
សោះ
จะตัวอะไรเนาะก็รอลุ้นครับเลขที่3กำลังจะออกมาแล้วนะครับอ่ะ
សៃ នៅក្នុង ជាមួយ TV ជាមួយអី
เลขที่3กำลังจะออกมาแล้วนะครับ เลขที่3กำลังจะออกมา FC นะครับ เดือนหน้าเอสได้ตามมาอีกเพราะว่าจะอัญเชิญหลวงปู่สวงหลวงปู่เจียมหลวงปู่ ธรรมรังสีนะครับ มาที่นี่3องค์ก็อาจจะได้มาถ้าถูกยังไม่ได้จุดอีก FC ให้ตามได้นะครับเพราะเอสจะได้มาอีก นะครับ เดือนหน้าได้มาอีกแน่นอนนะครับอ่ะ คือรู้ลุ้นว่า
6
5น่าจะเป็นเลข6 506
506
ใช่ไหมพอ
ครับ
506อู้เลขสวยมาก506
505
505หรือ506ดูก่อนนะ
505 506ចេញ5វិញ
โอ้505ไม่ใช่6นะครับเนาะ505อู้ชัดแล้ว505จริงด้วยนึกว่า6นะครับ505
5005โอ้
505เลข5ข้างบนไม่ค่อยชัด
โหแต่ข้างล่างนี่ชัดมากเลยนะ
5ชัดมาก505นี่05นี่ชัดจริงๆ FC นะครับ เป็นครั้งแรกที่มาขอที่ประเทศกัมพูชาเป็นครั้งแรกที่มาขอ ตรงอาธิของ บรรพบุรุษ
ตระกูล ลูกหลานของหลวงปู่
ตระกูลหลวงปู่ เนาะที่เสียชีวิตไปแล้วก็เอากุฏิท่านมาไว้ที่ อาธิของท่านมาไว้ที่ เป็นเจดีย์ทั้งกุฏิ
โอ้
อู้ รอปอ5ชัดมาก505